สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกาญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องปัญญาบารมีต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงตอนที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นมโหสถบัณฑิต ได้วินิจฉัยปัญหาเจ็ดข้อจบลงด้วยปัญญาอันชาญฉลาด ซึ่งเป็นการตัดสินปัญหาด้วยความถูกต้องเที่ยงธรรม เป็นที่ยอมรับของโจทก์และจำเลย ตลอดจนมหาชนทั้งหลาย ข้อความต่อไปมีว่าอย่างไรครับ
หัวข้อว่าท่อนไม้ มีความว่า วันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชทรงดำริจะทดลองมโหสถบัณฑิต จึงให้นำท่อนไม้ตะเคียนมา ให้ตัดเอาเพียงหนึ่งคืบ ให้ช่างกลึงกลึงให้ดีแล้ว ให้ส่งไปยังชาวบ้านปจินยวมัชคาม ด้วยพระราชาอานัตว่า ชาวบ้านปจินยวมัชคามจงแจ้งว่า ท่อนไม้ตะเคียนนี้ ข้างนี้ปลายข้างนี้โคน ถ้าไม่มีใครรู้ จะปรับพันกหาปณะ ชาวบ้านประชุมกัน เมื่อไม่อาจจะรู้ได้ จึงบอกแก่ท่านสิริวัฒกะเศรษฐีว่า บางทีมโหสถบัณฑิตจะรู้ ขอให้เรียกเข้ามาถาม ท่านมหาเศรษฐีให้เรียกมโหสถบัณฑิตมาแต่สนามเล่น บอกเนื้อความนั้นและถามว่า พวกเราไม่อาจจะรู้ปัญหานี้ พ่ออาจจะรู้บ้างไหมพระมหาสัตว์ได้ฟังดังนั้นแล้วคิดว่า พระราชาจะต้องพระประสงค์ ด้วยปลายหรือโคนของไม้ตะเคียนท่อนนี้ก็หาไม่ ประทานไม้ตะเคียนท่อนนี้มาเพื่อจะทดลองเรา จึงกล่าวว่านำมาเถิดพ่อ ข้าพเจ้าจักรู้เรื่องนั้น ลำดับนั้น ท่านเศรษฐีให้นำท่อนไม้ตะเคียนมาให้แก่มโหสถบัณฑิต พระโพธิสัตว์รับท่อนไม้ตะเคียนนั้นด้วยมือเท่านั้นก็รู้ได้ว่าข้างนี้ปลาย ข้างนี้โคน แม้รู้อยู่ก็ให้นำภาชนะน้ำมา เพื่อกำหนดใจของมหาชน แล้วเอาด้ายผูกตรงกลางของท่อนไม้ตะเคียน ถือปลายด้ายไว้ วางท่อนไม้ตะเคียนบนน้ำ พอวางเท่านั้น โคนก็จมลงก่อนเพราะหนัก แต่นั้น พระโพธิสัตว์จึงถามมหาชนว่า ธรรมดาต้นไม้โคนหนักหรือปลายหนัก เมื่อมหาชนตอบว่าโคนหนัก จึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ส่วนของไม้ตะเคียนท่อนนี้จมลงก่อน จึงเป็นโคน แล้วบอกปลายและโคนด้วยสัญญานี้ ชาวบ้านส่งข่าวทูลพระราชาว่า ข้างนี้ปลาย ข้างนี้โคน พระราชาทรงยินดี ตรัสถามว่าใครรู้ เมื่อชาวบ้านกราบทูลว่า มโหสถบัณฑิต บุตรสิริวัฒกะเศรษฐีพระเจ้าข้า ทรงสดับดังนั้นแล้ว จึงตรัสถามว่า ท่านอาจารย์เสนกะ เราควรนำมโหสถบัณฑิตมาหรือยัง เสนกะอาจารย์ทูลว่า รอไว้ก่อน เราจะทดลองด้วยอุบายอื่นอีก พระราชาตรัสว่าดีแล้วท่านเสนกะ หัวข้อว่าศีรษะมีความว่า อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชให้นำศีรษะสองศีรษะ คือศีรษะหญิงและศีรษะชายมา แล้วส่งไปให้ชาวบ้านปาจินยวมัชคาม ทำนายพระราชานัดว่า ชาวบ้านปาจินยวมัชคามจงรู้ว่า นี้ศีรษะหญิง นี้ศีรษะชาย ถ้าไม่รู้จะปรับไหมพันกหาปณะ ชาวบ้านเมื่อไม่รู้จึงถามพระมหาสัตว์ พระมหาสัตว์พอเห็นเท่านั้นก็รู้ รู้ได้อย่างไร คือแสกในศีรษะชายตรง แสกในศีรษะหญิงคด โมโหสถบัณฑิตแจ้งว่า นี้ศีรษะหญิง นี้ศีรษะชาย ด้วยความรู้ยิ่งนี้ ชาวบ้านก็ส่งข่าวกราบทูลแด่พระราชาอีก ข้อความที่เหลือเหมือนนัยยะอันมีในก่อนนั่นเอง หัวข้อว่างู มีความว่า อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราช ให้นำงูตัวผู้และงูตัวเมียมา ส่งไปให้ชาวบ้านปาจินยวมัชคาม ด้วยพระราชานัดว่า ชาวบ้านปาจินยวมัชคามจงรู้ว่า นี้งูตัวผู้ นี้งูตัวเมีย เมื่อไม่มีใครรู้จะปรับไหมพันกหาปณะ ชาวบ้านเมื่อไม่รู้จึงถามมโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตนั้น พอเห็นเท่านั้นก็รู้ ด้วยว่าหางของงูตัวผู้ใหญ่ หางของงูตัวเมียเรียว หัวของงูตัวผู้ใหญ่ หัวของงูตัวเมียเรียวยาว ในตาของงูตัวผู้ใหญ่ ของงูตัวเมียเล็ก ลวดลายของงูตัวผู้ติดต่อกัน ลวดลายของงูตัวเมียขาด มโหสถบัณฑิตแจ้งกับชาวบ้านว่า นี้งูตัวผู้ นี้งูตัวเมีย ด้วยความรู้ยิ่งเหล่านี้ ข้อความที่เหลือมีนัยยะดังกล่าวมาแล้วนั่นแล หัวข้อว่าไก่ มีความว่า อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชส่งข่าวไปแก่ชาวบ้านปาจินยวมัชคามว่า ชาวบ้านปาจินยวมัชคามจงส่งโคตัวผู้อันเป็นมงคล ขาวทั้งตัว มีเขาที่เท้า มีโหนกที่หัว ร้องไปร่วงสามเวลามาแก่เราถ้าไม่ส่งจะปรับไหมพันกหาปณะ ชาวบ้านเหล่านั้นเมื่อไม่รู้ จึงถามมโหสถบัณฑิตมโหสถบัณฑิตกล่าวว่า พระราชาให้ส่งไก่ขาวทั้งตัวไปถวายนั่นเองเพราะว่าไก่นั้นชื่อว่ามีเขาที่เท้าเพราะมีเดือยที่เท้า ชื่อว่ามีโหนกที่หัวเพราะมีหงอนที่หัว ชื่อว่าร้องไม่ล่วงสามเวลาเพราะขันสามครั้งฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงส่งไก่มีลักษณะอย่างนี้ไปถวาย ชาวบ้านเหล่านั้นก็ส่งไปถวายแด่พระราชา พระราชาทรงยินดี หัวข้อว่าแก้วมณีมีความว่า ดวงแก้วมณีที่ท้าวสักกะเทวราชประทานแก่พระเจ้ากุศราชมีอยู่ ดวงแก้วมณีนั้นมีโค้งในที่แปดแห่ง ด้ายเก่าของดวงแก้วมณีนั้นขาด ไม่มีใครจะสามารถนำด้ายเก่าออกแล้วร้อยด้ายใหม่เข้าไป วันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชได้ส่งข่าวไปถึงชาวบ้านปจินยวมัชคามว่า ชาวบ้านปจินยวมัชคาม จงนำด้ายเก่าออกจากดวงแก้วมณีนี้ แล้วร้อยด้ายใหม่เข้าแทนถ้าร้อยไม่ได้ จะปรับไหมพันกหาปณะ พวกมนุษย์ชาวบ้านไม่สามารถจะนำด้ายเก่าออก แล้วร้อยด้ายใหม่เข้าแทนได้ เมื่อไม่สามารถ จึงแจ้งแก่มโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตกล่าวว่า อย่าวิตกไปเลย แล้วให้นำน้ำผึ้งมาทาช่องแก้วมณีทั้งสองข้าง ให้ฟันด้วยขนสัตว์ เอาน้ำผึ้งทาปลายด้ายนั้นร้อยเข้าไปในช่องหน่อยหนึ่ง วางไว้ในที่มดแดงทั้งหลายจะออก เรามดแดงพากันออกจากที่อยู่ของมัน มากินด้ายเก่าในแก้วมณีแล้วไปคาบปลายด้ายขนสัตว์ใหม่คร่าออกมาทางหนึ่ง มโหสถบัณฑิตรู้ว่าด้ายนั้นเข้าไปแล้วก็ให้แก่ชาวบ้านให้ถวายแด่พระราชา พระราชามีพระดำรัสถามทรงสดับอุบายวิธีให้ด้ายนั้นเข้าไปได้ทรงยินดี หัวข้อว่า ให้โคตัวผู้ตกลูกมีความว่าได้ยินว่าวันหนึ่งพระราชาตรัสสั่งให้ราชบุรุษให้โคตัวผู้เป็นมงคล เคี้ยวกินกุมมาศเป็นอันมากจนท้องโต ให้ชำระล้างเขาทั้งสองแล้วทาด้วยน้ำมัน ให้เอาน้ำขมิ้นลดตัวส่งไปยังชาวบ้านนั้น ด้วยพระราชานัดว่าได้ยินว่าพวกท่านเป็นนักปราชญ์โคตัวผู้มงคลของพระราชานี้ตั้งครรภ์ ท่านทั้งหลาย จงให้โคตัวผู้นี้ตกลูก แล้วส่งกลับไปพร้อมด้วยลูกเมื่อไม่ส่งจะปรับไหมพันกหาปณะ พวกมนุษย์ชาวบ้านปรึกษากันว่าพวกเราไม่สามารถจะทำได้อย่างนี้จะทำอย่างไร จึงถามมโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตคิดว่าเรื่องนี้ต้องย้อนปัญหาจึงถามว่า พวกท่านจะอาจหาคนที่แกล้วกล้าสามารถทูลกับพระราชาได้หรือ ชาวบ้านตอบว่าเรื่องนั้นไม่หนักใจเลยท่านบัณฑิต ถ้าเช่นนั้นจงเรียกเข้ามา ชาวบ้านเหล่านั้นเรียกเข้ามาแล้วลำดับนั้นพระมหาสัตว์กล่าวกับเขาว่า ท่านจงสยายผมของท่านไว้ข้างหลังแล้วคร่ำครวญใหญ่มีประการต่างๆไปสู่ทวารพระราชนิเวศใครถามอย่าตอบ คร่ำครวญเรื่อยไป พระราชาตรัสเรียกมาถามเหตุที่เทวนาการ จงถวายบังคมแล้วทูลอย่างนี้ว่า ข้าแต่สมมุติเทพ บิดาของข้าพระองค์ไม่อาจจะคลอดบุตรวันนี้เป็นวันครบเจ็ดขอสมมุติเทพทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ โปรดทรงทำอุบายที่จะคลอดบุตรแก่บิดาของข้าพระองค์ เมื่อพระราชาตรัสว่า คนคลั่งอะไรข้อนั้นไม่ใช่ฐานะ ธรรมดาบุรุษคลอดบุตรมีหรือ จงกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพถ้าว่าอย่างนี้มีไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นชาวบ้านปาจีนยวมัชคาม จะยังมงคลอสุภะให้ตกลูกได้อย่างไร บุรุษนั้นรับคำจะทำตามที่สั่งนั้นได้ก็ได้ไปทำอย่างนั้น พระราชาทรงสดับคำบุรุษนั้นตรัสถามว่า ย้อนปัญหานี้ใครคิดได้ทรงทราบว่ามโหสถบัณฑิตคิดก็โปรดปราน หัวข้อว่าข้าวมีความว่า ในวันอื่นอีกพระราชาทรงดำริว่า เราจะทดลองมโหสถจึงให้ส่งข่าวไปว่าได้ยินว่าชาวบ้านปาจีนยวมัชคามเป็นคนฉลาด ชาวบ้านนั้นจงหุงข้าวเปรี้ยวให้ประกอบด้วยองค์แปดมาให้เรา องค์แปดนั้นคือ ไม่ให้หุงด้วยข้าวสาร ไม่ให้หุงด้วยน้ำ ไม่ให้หุงด้วยหม้อข้าว ไม่ให้หุงด้วยเตาหุงข้าว ไม่ให้หุงด้วยไฟ ไม่ให้หุงด้วยฟืน ไม่ให้หญิงหรือชายยกมา ไม่ให้นำมาส่งโดยทาง พวกนั้นส่งมาไม่ได้จะปรับไหมพันกหาปณะ พวกชาวบ้านหารู้เหตุไม่จึงแจ้งแก่มโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตกล่าวว่าอย่าตกใจไปเลยแล้วชี้ให้เห็นว่าให้หุงด้วยข้าวแหลกอันไม่ชื่อว่าข้าวสารให้หุงด้วยน้ำค้างอันไม่ชื่อว่าน้ำปกติ ให้หุงด้วยภาชนะดินใหม่ อันไม่ชื่อว่าหม้อข้าว ให้ตอกตอไม้ตั้งภาชนะนั้นหุงอันไม่ชื่อว่าหุงด้วยเตา ให้หุงด้วยไฟที่สีกันเกิดขึ้นอันไม่ชื่อว่าไฟปกติ ให้หุงด้วยใบไม้อันไม่ชื่อว่าฟืน ชื่อว่าหุงข้าวเปรี้ยวแล้วบรรจุในภาชนะใหม่ ผูกด้วยด้ายประทับตรา อย่าให้หญิงหรือชายยกไป ให้กระเทยยกไป ไปโดยทางน้อยละทางใหญ่เสีย อันชื่อว่าไม่มาโดยทาง ส่งข้าวเห็นปานดังนี้ไปถวายพระราชา ชาวบ้านได้ทำตามนัยยะนั้นพระราชาทอดพระเนตรเห็นกริยานั้น จึงตรัสถามว่า ปัญหานี้ใครรู้ทรงทราบว่ามโหสถรู้ก็โปรดปราน หัวข้อว่า ชิงช้าห้อยด้วยเชือกทรายมีความว่า ในวันนั้นอีกพระราชาได้ส่งข่าวไปยังชาวบ้านปาจินยวมัชคาม เพื่อทดลองมโหสถบัณฑิตว่า พระราชาใคร่จะทรงเล่นชิงช้าห้อยด้วยเชือกทราย เชือกทรายเก่าในราชสกุลขาดเสียแล้ว ให้ชาวบ้านนั้น ฟั่นเชือกทรายเส้นหนึ่งส่งมาถวายถ้าส่งมาถวายไม่ได้จะปรับไหมพันกหาปณะ ชาวบ้านเหล่านั้นไม่รู้เหตุ จึงแจ้งแก่มโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตคิดว่าเรื่องนี้ต้องย้อนปัญหา พูดเอาใจชาวบ้านไม่ให้วิตก แล้วเรียกคนฉลาดพูดมาสองสามคน สั่งสอนให้ไปทูลพระราชาว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ชาวบ้านไม่ทราบประมาณแห่งเชือกนั้นว่า เล็กใหญ่เท่าไหร่ ขอสมมุติเทพโปรดให้ส่งท่อนแต่เชือกทรายเส้นเก่าสักหนึ่งคืบหรือสี่นิ้วเป็นตัวอย่าง ชาวบ้านเห็นประมาณนั้นแล้วจักได้ฟั่นเท่านั้น ถ้าพระราชารับสั่งแก่ท่านทั้งหลายว่า เชือกทรายในพระราชฐานของเราไม่เคยมีแต่ไหนมา ท่านทั้งหลายจงกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราช เชือกทรายตัวอย่างนั้นไม่มี ชาวบ้านปจินยวะมัชคามจักทำอย่างไรเล่าพระเจ้าข้า ชาวบ้านเหล่านั้นไปทำตามมโหสถแนะนำ พระราชาตรัสถามว่า ย้อนปัญหานี้ใครคิดทรงทราบว่ามโหสถคิดก็ทรงยินดี หัวข้อว่าสระน้ำมีความว่า ในวันอื่นอีกพระเจ้าวิเทหราชได้ส่งข่าวแก่ชาวบ้านเหล่านั้น เพื่อจะทดลองมโหสถว่า พระราชามีพระราชประสงค์จะทรงเล่นน้ำ ชาวบ้านปาจินยวะมัชคามจงส่งสระโบกขรณี อันดาดาษด้วยบัวเบญจพรรณมา ถ้าพวกชาวบ้านนั้นไม่ส่งมาจะปรับไหมพันกหาปณะ ชาวบ้านเหล่านั้นแจ้งแก่มโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตคิดว่าเรื่องนี้ต้องย้อนปัญหา จึงสั่งให้เรียกคนผู้ฉลาดพูดมาสองสามคน สั่งสอนให้พูดแล้วส่งไปให้ทูลว่า ท่านทั้งหลายจงเล่นน้ำจนตาแดง ทั้งผมทั้งผ้ายังเปียก ตัวเปื้อนโคลน ถือเชือกก้อนดินและท่อนไม้ไปสู่ทวารพระราชนิเวศ ให้กราบทูลความที่มายืนคอยเฝ้าพระราชา ได้โอกาสแล้วเข้าเฝ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า เพราะทรงส่งข่าวไปให้ชาวบ้านปาจีนยวะมัชคาม ส่งสะบกขรณีมาถวาย ก็แต่สะบกขรณีนั้นเห็นพระนครอันมีกำแพง คูประตูหอรบก็กลัว ตัดเชือกหนีเข้าป่าไป เพราะเคยอยู่ในป่า พวกข้าพระองค์โบยตีด้วยก้อนดินและท่อนไม้ ก็ไม่สามารถจะให้กลับ ขอพระองค์โปรดพระราชทานสะโบกขรณีเก่าของพระองค์ที่นำมาแต่ป่า พวกข้าพระองค์จักผูกควบเข้ากับสะบกขรณีใหม่นำมาถวาย เมื่อพระราชารับสั่งว่าสะบกขรณีของเราที่นำมาแต่ป่า ไม่เคยมีแต่การไหนๆ เราไม่เคยส่งสะบกขรณีไปเพื่อผูกกับอะไรๆนำมาชนี้ จงทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพ ถ้าเมื่ออย่างนั้น ชาวบ้านปาจีนยมะมัชคาม จะส่งสะโบกขรณีมาถวายอย่างไรได้ ชาวบ้านที่รับคำแนะนำของโมโหสถก็ไปทำตามทุกประการ พระราชาทรงทราบว่า โมโหสถรู้ปัญหานี้ก็ทรงยินดี หัวข้อว่าอุทยาน มีความว่า อีกวันหนึ่ง โปรดให้ส่งข่าวไปอีก โดยพระราชานัดว่า พระองค์ใคร่จะทรงเล่นอุทยาน ก็แต่ราชอุทยานต้นไม้เก่าหักโค่นเสียหมด ชาวบ้านปาจีนยวะมัชคาม จงส่งอุทยานใหม่ ให้ดาดาษไปด้วยดรุณลุกชาติ ทรงดอกบานงามเข้ามาถวาย ถ้าไม่ส่งเข้ามาตามพระราชประสงค์ จะปรับไหมพันกหาปณะ ชาวบ้านเหล่านั้นไม่รู้เหตุ ก็นำความแจ้งแก่มโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตคิดว่าเรื่องนี้ต้องย้อนปัญหา จึงเรียกคนทั้งหลายมาสั่งไปโดยนัยยะ อันมีในก่อนนั่นแล คนเหล่านั้นก็ไปทำตามสั่ง พระราชาทรงสดับดังนั้น จึงตรัสถามเสนกะอาจารย์ว่า เราควรนำมโหสถบัณฑิตมาละกมัง อาจารย์เสนกะกราบทูลด้วยความตระหนี่ลาภสักการะว่า บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ขอให้ทรงรอไปก่อน พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังคำของเสนกะบัณฑิต แล้วมีพระดำริว่า มโหสถบัณฑิตแก้ปัญหาแห่งทารกทั้งเจ็ดข้อถูกใจเรา การพยากรณ์ในการทดลองปัญหาลึกลับ และในการย้อนปัญหาเห็นปานนี้ของมโหสถนั้น เป็นดุจของพระพุทธเจ้า อาจารย์เสนกะไม่ให้นำบัณฑิตเห็นปานนี้มาในที่นี้ เราจะต้องการอะไรด้วยเสนกะคัดค้าน เราจะนำมโหสถบัณฑิตนั้นมา พระเจ้าวิเทหราชก็เสด็จไปสู่บ้านนั้นด้วยบริวารใหญ่ เมื่อพระราชาทรงม้ามงคลเสด็จไป กีบของม้ากระทบพื้นละแหงก็แตก พระราชาก็เสด็จกลับแต่ที่นั้นเข้าพระนคร ลำดับนั้น อาจารย์เสนกะเข้าเฝ้าพระราชาทูลถามว่า พระองค์เสด็จไปบ้านปาจินยวมัชคาม เพื่อนำมโหสถบัณฑิตมาหรือพระเจ้าข้า ครั้นได้ฟังกระแสรับสั่งว่าเสด็จไป จึงทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พระองค์ทึกทักเอาข้าพระองค์ว่า เป็นผู้ใคร่ความพินาศ ก็ทรงพิจารณาเห็นหรือยัง ในเมื่อข้าพระองค์ทัดทานให้ทรงรอไว้ก่อน ก็บังเอิญกีบม้ามงคลรีบด่วนออกไปแตก ด้วยไปครั้งแรกทีเดียว พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังคำของเสนกะ ก็ทรงดุษณีภาพ อีกวันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชทรงปรึกษากับเสนกะว่า เราจะนำมโหสถมา เสนกะทูลว่า พระองค์อย่าเสด็จไปเอง ส่งทูตไปยังมโหสถว่า เมื่อพระองค์เสด็จไปสู่สำนักเธอ กีบม้าที่นั่งแตก เธอจงส่งม้าอัสดร หรือม้าประเสริฐกว่าม้าสามัญมา ถ้าเธอจะส่งม้าอัสดรมา เธอจงมาเอง แต่เมื่อจะส่งแต่ม้าประเสริฐมา จงส่งบิดาของเธอมาด้วย ปัญหาของเรานี่แหละจะถึงที่สุด พระราชาทรงเห็นชอบด้วย จึงส่งราชทูตไปดังว่านั้น มโหสถบัณฑิตได้ฟังคำราชทูตจึงคิดว่า พระราชาทรงใคร่จะพบเราและบิดาของเรา จึงไปหาบิดา ไหว้แล้วกล่าวว่า พระราชาทรงใคร่จะพบบิดาและข้าพเจ้า ขอบิดาจงพร้อมด้วยอนุเศรษฐีพันหนึ่ง เป็นบริวารไปเฝ้าก่อน เมื่อไปอย่าไปมือเปล่า จงเอาผ้าอบไม้จันทน์เต็มด้วยเนยใสใหม่ไปด้วย พระราชาจะตรัสปฏิสันถานกับบิดา ตรัสเรียกให้นั่งว่า จงนั่งที่อาสนะอันสมควร บิดาจงรู้อาสนะอันสมควรแล้วนั่ง เมื่อบิดานั่งแล้วข้าพเจ้าจะไป พระราชาจะตรัสทักทายข้าพเจ้า ตรัสสั่งให้นั่งว่า จงนั่งที่อาสนะอันสมควร แต่นั้นข้าพเจ้าจะแลดูบิดา บิดาจงลุกจากอาสนะด้วยสัญญานั้นกล่าวว่า แน่พ่อมโหสถ พ่อจงนั่งณอาสนะนี้ ปัญหาอย่างหนึ่งจักถึงที่สุดในวันนี้ สิริวัฒกะเศรษฐีรับจะทำตามนั้น แล้วก็ไปโดยนัยยะที่กล่าวแล้ว ให้ทูลความที่ตนมายืนรออยู่ที่พระทวารแด่พระราชา ครั้นได้พระราชานุญาตแล้วจึงเข้าไปเฝ้า ถวายบังคมพระราชา ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระราชาทรงทักทายปราศัยตรัสถามว่า ดูก่อนคฤหบดี มโหสถบุตรของท่านอยู่ไหน เศรษฐีทูลตอบว่า มาภายหลัง พระราชาทรงทราบดังนี้ก็ดีพระหฤทัย ตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านจงดูอาสนะควรแก่ตนนั่ง เศรษฐีนั้นก็นั่งณอาสนะที่ควรแก่ตนในที่ส่วนหนึ่ง ฝ่ายพระโพธิสัตว์ประดับตกแต่งตัวแล้ว มีเด็กพันหนึ่งห้อมล้อม นั่งรถที่ประดับแล้ว เข้าสู่พระนคร เห็นลาตัวหนึ่ง เที่ยวอยู่ที่หลังคู บังคับบริวารที่มีกำลังว่า เจ้าจงผูกลาตัวหนึ่งที่ปาก อย่าให้ร้องได้ แล้วห่อด้วยเสื่อลำแพน ให้นอนในเครื่องลาดแบกมา บริวารเหล่านั้นก็ทำตามสั่ง พระโพธิสัตว์เข้าสู่พระนครด้วยบริวารมาก มหาชนเห็นพระโพธิสัตว์มาดังนั้น ก็พากันชมเชยดูพระโพธิสัตว์ไม่รู้อิ่มว่า บุตรแห่งสิริวัฒกะเศรษฐีนี้ชื่อว่ามโหสถบัณฑิต เมื่อเธอเกิดมาก็ถือแท่งโอสถมาด้วย เธอรู้เปรียบเทียบปัญหาที่ทดลองมีประมาณเท่านี้ได้ มโหสถไปถึงทวารพระราชฐาน ได้กราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ พระราชาทรงสดับว่ามโหสถมา ก็ทรงโสมนัสตรัสว่า มโหสถบุตรเราจงรีบมาเถิด มโหสถพร้อมด้วยเด็กพันหนึ่งเป็นบริวาร ขึ้นสู่ปราสาท ถวายบังคมพระราชา ยืนอยู่ณที่ส่วนหนึ่ง พระราชาทอดพระเนตร เห็นมโหสถก็ทรงพระปราโมทย์ ตรัสปฏิสันถานอย่างอ่อนหวานว่า แน่บัณฑิต เจ้าจงรู้อาสนะที่สมควรนั่งเถิด กาลนั้น พระโพธิสัตว์แลดูเศรษฐีผู้บิดา ลำดับนั้น บิดาของมโหสถก็รู้จักอาสนะด้วยสัญญาที่บุตรแลดูแล้ว กล่าวว่า แน่บัณฑิต เจ้าจงนั่งที่อาสนะนี้ มโหสถก็นั่งที่อาสนะนั้น เสนกะ ปุกุสะ กามินทะ เทวินทะ แล้วชนเหล่าอื่นผู้โฉดเขลา ก็พากันตบมือสวนเสเฮฮาเยาะเย้ยว่า คนทั้งหลายพากันเรียกคนโฉดเขลาผู้นี้ว่าบัณฑิต การเรียกผู้ที่ให้บิดาลุกจากอาสนะแล้วตนนั่งเสียเองนี้ว่าบัณฑิตไม่สมควร พระราชามีพระพักตร์เศร้าหมอง ทรงเสียพระหฤทัย ลำดับนั้น พระมหาสัตว์ทูลถามพระราชาว่า พระองค์เสียพระราชหฤทัยหรือพระเจ้าข้า พระราชามีพระดำรัสตอบว่า เออ ข้าเสียใจ เพราะได้ฟังความเป็นไปของเจ้าก็เป็นที่ยินดี แต่พอได้เห็นความเป็นไปของเจ้าก็เกิดเสียใจ เพราะว่าเจ้าให้บิดาของเจ้าลุกจากอาสนะ แล้วเจ้านั่งเสียเอง มโหสถจึงทูลถามว่า ก็พระองค์ทรงสำคัญว่า บิดาอุดมกว่าบุตรในที่ทั่วไปหรือ ครั้นตรัสตอบว่าเข้าใจอย่างนั้น จึงกราบทูลว่า พระองค์พระราชทานข่าวไปว่าให้ข้าพระบาทส่งม้าอัสดรหรือม้าประเสริฐกว่าม้าสามัญมาถวายไม่ใช่หรือพระเจ้าข้ากราบทูลดังนี้แล้ว ลุกจากอาสนะให้ทีแก่บริวารให้นำลาที่นำมานั้นมาให้นอนแทบพระบาทยุคลแห่งพระวิเทหราช แล้วกราบทูลถามว่ารานี้ราคาเท่าไหร่พระเจ้าข้า พระราชาตรัสตอบว่า ถ้ามันมีอุปการะราคามันแปดกหาปณะ มโหสถทูลถามต่อไปว่า ก็ม้าอัสดรอาศัยลานี้เกิดในท้องนางม้าสามัญ หรือนางลาอันเป็นแม่ม้าอาชาไนย ราคาเท่าไหร่เล่าพระเจ้าข้า ครั้นพระราชาตรัสตอบว่าหาค่าไม่ได้สิเจ้าบัณฑิต ดังนี้จึงทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพเหตุไรตรัสดังนั้น ก็พระองค์ตรัสเมื่อกี้นี้ว่าบิดาอุดมกว่าบุตรในที่ทุกสถานมิใช่หรือ ถ้าพระราชดำรัสนั้นจริงลาก็อุดมกว่าม้าอัสดรของพระองค์ พระองค์จงทรงรับลานั้นไว้ ถ้าว่าม้าอัสดรอุดมกว่าลาทั้งหลายพระองค์จงทรงรับม้าอัสดรนั้นไว้ ก็เป็นอย่างไรบัณฑิตทั้งหลายของพระองค์จึงไม่สามารถจะรู้เหตุเท่านี้พากันตบมือหัวเราะเฮฮาโอบัณฑิตทั้งหลายของพระองค์บริบูรณ์ด้วยปัญญา พวกนั้นพระองค์ได้มาแต่ไหนทูลชนี้กล่าวเยาะเย้ยบัณฑิตสี่คน แล้วทูลพระราชาด้วยคาถาในเอกนิบาตว่า ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐถ้าพระองค์ทรงสำคัญอย่างนี้ว่า บิดาประเสริฐกว่าบุตรลาของพระองค์นี้ก็ประเสริฐกว่าม้าอัสดร เพราะว่าลาเป็นพ่อของม้าอัสดร คาถานั้นมีความว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐถ้าพระองค์ทรงสำคัญว่า บิดาประเสริฐกว่าบุตรในที่ทั้งปวง ลาตัวนี้ก็ประเสริฐกว่าแม้ม้าอัสดรของพระองค์เพราะเหตุไรเพราะลาเป็นพ่อของม้าอัสดร ก็แลครั้นทูลอย่างนี้แล้ว พระมหาสัตว์ก็กราบทูลว่า ถ้าบิดาประเสริฐกว่าบุตรทั้งหลาย ขอได้ทรงรับบิดาของข้าพระองค์ไว้ ถ้าบุตรประเสริฐกว่าบิดาขอได้ทรงรับข้าพระองค์ไว้เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังคำนั้นก็ทรงโสมนัส ราชบริษัททั้งปวงก็แซ่ซ้องสาธุการว่า โมโหสถบัณฑิตกล่าวปัญหาดีแล้ว เสียงปรบมือและการยกแผ่นผ้าเป็นพันๆได้เป็นไปแล้ว บัณฑิตสี่คนต่างมีหน้าเศร้าหมองซบเซาไปตามๆกัน ปุจฉาว่า บุคคลผู้รู้คุณแห่งบิดามารดาเช่นกับพระโพธิสัตว์ย่อมไม่มีมิใช่หรือ เมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุไรพระโพธิสัตว์จึงทำอย่างนี้ วิสัชนาว่า พระโพธิสัตว์นั้นได้ทำอย่างนั้น เพื่อประสงค์จะดูหมิ่นบิดาก็หาไม่ ก็แต่พระราชาส่งข่าวไปว่า ให้ส่งม้าอัสดร หรือม้าประเสริฐกว่าม้าสามัญมาถวาย เพราะฉะนั้นจึงทำอย่างนี้ เพื่อจะทำปัญหานั้นให้แจ่มแจ้ง เพื่อจะประกาศความที่ตนเป็นบัณฑิต และเพื่อจะทำอาจารย์ทั้งสี่มีเสนกะเป็นต้นให้หมดรัศมี จบปัญหาลา